สวัสดีครับผมนายชนาธิปนะครับในวันนี้ก็จะมาเสนอเรื่องการ เอาปฏิบัติตนยังไงนะครับให้เข้ากับ Green University นะครับมหาลัยสีเขียวมหาลัยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ลำดับแรกนะครับก็คือการสนับสนุนนะครับร้านค้าที่ ใช้ถุงพลาสติกรีไซเคิลครับซึ่ง ที่เกษตรเนี่ยก็จะมีอยู่เป็นตลาดทุกวันศุกร์นะครับซึ่งร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ ถุงพลาสติกรีไซเคิลนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปได้ระดับหนึ่งเลยครับโอเคจบวิธีที่หนึ่งครับ ก็นะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับคือการเดินไปเรียนนะครับเป็นการ ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไม่ใช้พวกยานพาหนะหรือว่าถ้าลำบากมากบางทีก็อาจจะใช้ รถตะไลของมอคได้นะครับเป็นการลดได้เหมือนกัน ก็เพื่อให้เข้ากับธีมมหาลัยสีเขียวนะครับเราจะไม่ขึ้นลิฟต์นะครับเราจะเดินขึ้นเอานะครับ นะครับไปครับ